ไร ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหว สิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่ศูนย์แถลงข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถ่ายทอดสดจากกระทรวงสาธารณสุขประจำวันพฤหัสที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชรา รองอธิบดีและโฆษกกรมอนามัยครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนครับในช่วงนี้คงจะได้ยินคำว่า เจอแจกจบกันบ่อยมากนะครับแล้วก็มีคำถามค่อนข้างเยอะว่า ระบบที่เรามีการขยายบริการเจอแจกจบนี้คืออะไรนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ สำหรับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกในระบบใหม่ของการดูแลผู้ป่วยนี้การแจกยาทั้งสามสูตรนั้นเขาแจกกันอย่างไรแล้วก็กรณีที่มีพี่น้องประชาชนโทรศัพท์ไปที่หมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์วันละหลายหมื่นคนแล้วมีส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงหนึ่งสามสามศูนย์ได้กรณีนี้จะทำอย่างไรครับวันนี้เรามาพบกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต และรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรครับกับประเด็นสาธารณสุขขยายบริการเจอแจกจบรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่เพิ่มมากขึ้นครับและในช่วงแรกนี้พบกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็วันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็อยากจะ มาพูดเรื่องนะครับการบรรเทาความเดือดร้อนนะครับของผู้ที่ โทรศัพท์สายหนึ่งสามสามศูนย์นะครับ ต้องรอคอยนานหรือว่ายังไม่ได้รับการติดต่อกลับนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนก่อนอื่นจะขออนุญาตนะเริ่มขึ้นด้วยเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันนะเพื่อให้รับรู้ลักษณะสถานการณ์ ของประเทศเรานะครับและต่างประเทศนะครับ ภาพแรกนี้นะก็ จะเรียนว่าทางต่างประเทศนะครับทั่วโลกเนี่ย ขณะนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณสี่ร้อยสี่สิบล้านคนแล้วนะครับ มีผู้เสียชีวิตเกือบหกล้านคนนะคิดเป็น หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรายงานการติดเชื้อในรอบเจ็ดวันนะครับที่เป็นสะสมนะครับขณะนี้ประเทศไทย อยู่ในอันดับที่สิบสี่นะครับก็จะเห็นได้ว่ายังมีการระบาดอยู่ในภาคพื้นทางยุโรปอเมริกาและขณะนี้ก็มีการระบาดเพิ่มขึ้น ในแถบเอเชียของเรานะครับแต่ถ้าเราดูคอลัมน์สุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการตายเนี่ยนะฮะการเสียชีวิตนะต่อหนึ่งล้านประชากรในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วประเทศไทยเนี่ยถือว่ามีอยู่สี่ต่อล้านเนี่ยถือว่าก็อยู่ในระดับต่ำกว่าประเทศหลายประเทศนะครับที่มีขนาดใกล้เคียงกันครับ ถัดไปครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในทวีปเอเชียนะครับประเทศไทยของเราอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับมีจำนวน เคสนะที่สะสมในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาถึง หนึ่งแสนหกหมื่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เคสนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่าเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ประเทศเวียดนาม ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ สูงมากนะครับ อินโดนีเซีย มาเลเซียนี่ก็อยู่ในระดับสูงนะครับ ถัดไปครับ สำหรับสถานการณ์วันนี้ของประเทศไทยนะครับ เรามี ผู้ติดเชื้อรายวันที่สะสม สิบสี่ วันเนี่ยนะครับ เฉลี่ยออกมาแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับ มีผู้ป่วยปอดอักเสบนี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ มีผู้ป่วยใส่ท่อหายใจอยู่ สามร้อยยี่สิบห้า รายนะครับ ซึ่ง ทั้งสองการป่วยอาการป่วยก็จำนวนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่ ตลอดนะครับ วันนี้มีผู้เสียชีวิตถึง สี่สิบเก้า รายนะครับ สี่สิบเก้า รายด้วยกัน ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสียชีวิตเนื่องจาก ปอดอักเสบนะฮะที่เกิดจากเชื้อโควิดโดยตรงนะครับ อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เป็นจากตัวโรค ที่เขามีโรคประจำตัวอยู่นะเสียชีวิต แต่ว่าเขามีอาการเขาเขาพบการติดเชื้อ แต่ว่าการติดเชื้อนั้นไม่ได้มีผลนะฮะต่อต่อปอดของเขานะครับ แต่เขาเสียชีวิตด้วยโรคของเขาเองนะครับ ก็ปัจจุบันก็เราก็มีอัตราการป่วยตายอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งประเทศนะฮะเราดูแลนะครับ มีผู้ผู้ดูแลในการรักษาในฐานะนี้ในปัจจุบันเราดูแลอยู่ สองแสน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสี่ รายนะครับ เป็นจำนวนมาก แต่ว่าอยู่ในระบบ เอช ไอ ซี ไอ หรือโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ารายนะครับ อยู่ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเป็นอาการน้อย มีในกลุ่มสีเขียวประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน รายนะครับ ถัดไปครับ อันนี้เป็นฉากทัศน์นะครับที่ทางกรมควบคุมโรคได้เสนอขึ้นมานะครับ เราใช้ตั้งแต่ต้นเดือนมีนานะครับ เป็นต้นมานะครับ เราใช้จากสถานการณ์จริงแล้วมาคำนวณใหม่นะครับ เราดูให้ดีก็ถ้าเราเราพยายามจะทำให้เป็น ขณะนี้มันจะประมาณเส้นสีเหลืองอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะทำให้เป็นพยายาม ช่วยร่วมมือกันนะครับทำให้เป็นเส้นสีเขียวให้ได้นะครับ ถ้าเป็นเส้นสีเขียวเนี่ยนะฮะก็ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายเนี่ยนะครับ ในการที่จะ ไม่ไป สถานที่เสี่ยงนะครับ หรือมีการรวมกลุ่มคนจำนวนมากนะครับ งดเดินทางถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเส้นสีเขียวนะครับ จะจะทำให้เราเนี่ย อยู่ในระดับนี้นะครับ สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยๆลดลงนะครับ ค่อยๆลดลงไป จะลดลงก็คือประมาณ ปลายเมษาก็คงลดลงในระดับต่ำมากนะครับ ซึ่งนี้ก็ต้องเป็นการขอความร่วมมือนะครับในการดูแล เราไม่อยากให้เป็นเส้นสีแดงเลยนะครับ ถัดไปนะครับ สถานการณ์วัคซีนนี่ครับเป็นสถานการณ์อันหนึ่งนะครับ ขณะนี้เราฉีดวัคซีนได้ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านโดสแล้วนะครับ คนที่ได้เข็มหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เข็มสองอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เข็มสามขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดไปครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เรียกว่า หกศูนย์เจ็ด นะฮะผู้สูงอายุนี่ก็เราก็ฉีดผู้สูงอายุได้ค่อนข้างดีนะครับในเข็มหนึ่งเราได้ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเข็มสองอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับแต่เข็มสามเรายังได้อยู่น้อยนะครับประมาณ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เราเก็บสถิติการรายงานประจำวันเนี่ยเราพบว่าคนที่เสียชีวิตนะครับในในวัน สี่สิบ กว่ารายเนี่ยจะเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ยนะครับ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เกิดจากเกิดขึ้นในผู้สูงอายุและก็ผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด โรคด้วยกันนะครับและกลุ่มเหล่านี้ก็พบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนก็จะลดอัตราการป่วยหนักและอาการเสียชีวิตได้นะครับก็อยากจะขอความร่วมมือนะครับทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่มีผู้ที่สูงอายุนะครับกรุณานะครับนำพาผู้สูงอายุเหล่านี้เข้ามาได้รับวัคซีน ตั้งแต่เข็มหนึ่งเข็มสองหรือเข็มบูสเตอร์ต่างๆนี้นะครับเพื่อลดอาการป่วย ป่วยหนักนะครับแล้วก็ลดอาการเสียชีวิตนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการดูแลนะครับของเรื่องของการระบาดโควิดในยุคโอไมครอนนี้นะครับส่วนเด็กเราก็ฉีดวัคซีนได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นรายงานสถานการณ์การใช้เตียงของประเทศนะครับทั่วประเทศประเทศเราแบ่งเป็นเขตสุขภาพสิบสามเขตด้วยกันนะครับ เขตหนึ่งถึงเขตสิบสองเนี่ยก็อยู่ในภูมิภาคนะครับเขตสิบสามนี่ก็คือทางกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับเราดูคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเราก็พบนะฮะเราก็ทั้งการใช้เตียงในโรงพยาบาลเนี่ย ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเราใช้เตียงนะครับสี สองจุดหนึ่ง เนี่ยเรียกว่า สองจุดหนึ่ง ก็คือคนไข้ที่เริ่มมีอาการปอดอักเสบนะครับก็มีการใช้ออกซิเจนบ้างนะครับเราใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สองจุดสอง เนี่ยคือ ผู้ผู้ป่วยที่มี อาการปอดอักเสบแล้วก็มีหอบเหนื่อยบ้างนะครับก็มีการใช้ออกซิเจนที่เรียกว่าแบบไหลเวียนสูงนะครับ high flow นะครับระดับสามคือพวกที่ใส่ท่อหายใจนะครับก็ใช้อยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ ยี่สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าเราพบว่าเตียงระดับหนึ่งเนี่ยนะครับคือคนที่มีอาการน้อยนะครับ นะฮะอาการน้อยหรืออาการปานกลางเนี่ยเราใช้เตียงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับบางแห่งเราใช้ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยบางเขตสุขภาพนะครับก็เหล่านี้ก็ถือว่า ไม่จำเป็นต้องนอนนะครับโรงพยาบาลแต่ว่าก็มีการนะครับเข้าไปนะครับ พักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลนะครับจำนวนสัดส่วนที่ค่อนข้างมากนะฮะปัญหาของคนที่จะได้รับการดูแลคนไข้หนักคนไข้อะไรต่างๆนี่ก็เราดูแลได้อยู่แล้วนะครับขณะนี้ก็มีที่อัตราความเตียงที่สูงนี่ก็เกิดมาจากเราเตียงเขียวนี่เองนะครับถัดไปครับ อันนี้ดูตรงกลางนะครับที่เป็นกราฟแท่งนะครับห้าแท่งด้วยกันนะครับจะเห็นได้ว่านี่คือข้อสรุปว่าทั้งหมดก็ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเตียงรวมของโรงพยาบาลนะครับจะเห็นได้ว่าแท่งที่สูงที่สุดนะครับก็คือแท่งสีเขียวคือเตียงระดับหนึ่งเราใช้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเตียงแดงเราใช้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เตียงที่เหลืองก็คือเหลืองเข้มเนี่ยก็คือ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ก็ทบทวนว่านะครับการใช้เตียงในระดับหนึ่งขณะนี้ใช้เกินความจำเป็นนะครับทำให้การใช้เตียงเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าโรคโรค โอไมครอนในขณะนี้นะครับก็เป็นการระบาดของเชื้อโรคนะครับที่มีการระบาดเร็วนะแต่ว่าไม่มีความรุนแรง นะครับอาการไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็ การเปลี่ยนการรักษาหรือเพื่อลดภาระเนี่ยครับของการที่จะไปครองเตียงทำให้เราต้องดูแลคนไข้ที่จะมีโรคเรื้อรังหรือโรคอื่นๆนะครับเพิ่มขึ้นไปนะครับเพิ่มขึ้นไปโดยไม่จำเป็นซึ่งสามารถดูแลอยู่ที่บ้านได้นะครับ อันถัดไปนะครับอันนี้ก็ท่านดูคอลัมน์ซ้ายนะครับคอลัมน์ที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นสายโทรศัพท์ที่โทรเข้าหนึ่งสามสามศูนย์นะครับใน ในวันที่สองมีนาคมนะครับเราพบว่ามีสายโทรศัพท์เข้าไปในระบบหนึ่ง สามสามศูนย์มากถึง เจ็ดหมื่น สายนะครับ เจ็ดหมื่น สายเราใช้คนรับโทรศัพท์อยู่ประมาณเจ็ดร้อยคนนะครับในปัจจุบันนะเรารับนะ จำนวนสายที่ติดต่อเจ้าหน้าที่มีประมาณ หกหมื่น สายนะครับเรารับได้เพียงประมาณนะครับคอลัมน์ที่สี่นะครับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด สายนั่นเอง ก็รับได้ครึ่งหนึ่งโดยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นไม่ได้ถูกรับสายก็จะทำให้เกิดมีการรอคอย นะครับหรือไม่ได้รับการติดต่อกลับนะครับจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งทีเดียวนะครับซึ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสายซ้ำบ้างอะไรต่างๆนะครับแต่ก็เรียนว่าก็เนื่องจากสายเข้ามามากนะครับจนเกินกำลังเจ้าหน้าที่นะครับก็ทำให้มีการรอคอยนะครับทางสปสช.ซึ่งดูแลเรื่องสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์ก็พยายามนะแก้ไขปัญหาโดยการที่จะเพิ่มนะครับ คนมารับสายให้มากขึ้นนะครับพยายามจัดบริการที่เหมาะสมให้กับคนที่เข้ามาโทรศัพท์เข้ามาเพื่อปรึกษานะครับกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็มีโครงการที่เรียกว่าเจอแจกจบเนี่ยนะครับคือการรักษาแบบผู้ป่วยนอกนั่นเองนะครับ การรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในยุคโอไมครอนเป็นแบบผู้ป่วยนอก ซึ่งขณะนี้นะครับก็คือถ้าเราตรวจตรวจพบว่า เราขึ้น เอ ที เค เนี่ยนะครับด้วยตัวเองแล้วพบว่ามีผลบวกเนี่ยนะครับท่านก็สามารถไปรับการรักษานะที่ป่วยผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลใดก็ได้นะครับแล้วที่นั่นก็จะมีการประเมินภาวะเสี่ยงต่างๆนะครับถ้าไม่มีภาวะเสี่ยงก็จะแจกยาแล้วก็ให้ความรู้นะครับเจอนี่ก็คือเจอหมอหรือพยาบาลนะครับเจอผู้ดูแลนะเจอระบบบริการนะครับเจอ เอ ที เค นะหรือว่าเจอ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะเพราะว่า positive นะครับ นะครับแจกก็คือแจกความรู้นะครับก็ต้องให้ความรู้นะเกี่ยวเกี่ยวกับการดูแลตนเองที่เรียกว่าทำให้เกิดทำ self isolation ต่างๆนะครับ นะรวมทั้งการเดินทางอะไรต่างๆแล้วก็แน่นอนนะได้รับยานะเรื่องแจกยาสุดท้ายก็จบก็คือหมายว่าเราก็อยู่ในระบบบริการก็อยากให้ทุกคนมีความมั่นใจว่าเมื่อเข้าไปสู่ในระบบผู้ผู้ป่วยนอกนะครับของระบบนี้ท่านก็จะเข้าถูกบันทึกเข้าไปอยู่ในระบบบริการนะซึ่งสามารถติดต่อสื่อสารได้โรงพยาบาลก็จะสามารถติดต่อท่านนะสี่สิบแปดชั่วโมงแรกแล้วในขณะที่ท่านมีอาการอะไรต่างมากขึ้นนะครับก็สามารถโทรกลับไปที่โรงพยาบาลได้เช่นเดียวกัน เราพบว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับในระบบ เอช ไอ นะครับ มีเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มีอาการกำเริบมากขึ้น แล้วก็ ต้องส่งกลับไปรักษาตัวต่อเพราะนั้นถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้จึงเป็นระบบที่ดีนะแต่กระทรวงสาธารณสุขนะครับตามที่เราได้พบเห็นเนี่ยนะครับ ในระบบหนึ่งสามสามศูนย์ที่โทรศัพท์เข้ามา สายส่วนใหญ่โทรมาจากกรุงเทพมหานครนะครับแต่ว่าก็พี่น้องในกรุงเทพมหานครก็มีความเดือดร้อนเพราะมันมีประชากรมากนะครับในสัดส่วนการติดเชื้อก็ทำให้มีจำนวนผู้ ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากก็ต้องการที่จะเข้าถึงบริการนะครับ เอ่อ เราไม่มีโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงอยู่ในกรุงเทพมหานครเลยนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็อยากจะบรรเทานะครับความเดือดร้อนตรงนี้นะครับเพื่อให้คนที่มีผลบวกของ เอ ที เค นะครับได้รับการดูแลช่วยเหลือนะครับสามารถเข้าถึงบริการได้นะครับก็อยากให้เชิญชวนนะครับผู้ที่โทรไปหนึ่งสามสามศูนย์นะครับไม่ได้รับสายนะครับก็ขอให้เดินทางนะครับไป ไปตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับการเดินทางไปเนี่ยเนื่องจากโรคนี้เป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะครับสมัยที่เดลต้าก็ยังเดินทางนะครับก็ต้อง พยายามที่จะป้องกันตัวเองให้ดีนะครับใส่ใส่หน้ากากสักสองชั้นนะครับแล้วก็เดินทางนะครับอาจจะถ้าถ้าไปรถส่วนตัวเองได้ก็จะดีมากเลยนะครับแล้วก็ไปสามารถไป ที่โรงพยาบาลต่างๆนะครับเพื่อได้พบแพทย์นะครับเพื่อให้ให้บริการนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้จัดนะครับถัดไปนะครับ ได้จัดนะครับ ถัดไปครับ ได้จัดโรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะคอยดูแลรักษาในจังหวัดรอบกรุงเทพมหานครสิบสี่จังหวัดด้วยกันนะครับ ได้แก่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานี พระนครศรีอยุธยาสระบุรีนครนายกสิงห์บุรี อ่างทองนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร สุพรรณบุรีสมุทรปราการชลบุรีและฉะเชิงเทรารวมทั้งโรงพยาบาลในสังกัดกรมสุขภาพจิตและสังกัดกรมควบคุมโรคนะครับซึ่งจะให้บริการแบบผู้ป่วยนอกนะครับในเวลาราชการนี่ก็จะสามารถให้นะครับบริการ ในจำนวนที่ จำนวนถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ รายต่อวันนะครับ ได้เปิดบริการเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้คนที่ ไม่สามารถนะครับ ติดต่อทางหนึ่งสามสามศูนย์นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้อง walk in เข้าไปนะครับ walk in เข้าไปนะครับโดยที่มีการป้องกันตัวเองอย่างดี เมื่อท่านไปเนี่ยเขาก็จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ให้บริการแบบผู้ป่วยนอก ซึ่งในรายละเอียดนะครับผมขออนุญาตให้ท่านรองปลัดธงชัยกีรติหัตถยากรนะครับได้กรุณาเล่าถึงกระบวนการนะครับในการที่จะดูแลแต่ผู้ป่วยนอกของระบบ สำนักงานสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือบรรเทานะของคนที่ มีการเจ็บป่วยในโรคโควิดแต่ เอ ที เค positive ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับที่ทำไม่สามารถที่จะติดต่อหนึ่งสามสามศูนย์หรือยังเข้าถึงบริการไม่ได้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับเชิญครับ
พี่น้องและ ผู้รับฟัง รับฟังนะครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับอย่างที่ท่านปลัดนะครับได้เรียนนะครับว่ามีผู้ที่รอคอยนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับหลังจากที่โทรหนึ่งสามสามศูนย์นะครับตรงนี้เนี่ยท่านได้ให้นโยบายนะครับให้มีการเพิ่มศักยภาพเพิ่มเติมนะครับเดิมเนี่ยโรงพยาบาล ของภูมิภาคนะครับปริมณฑลแล้วก็ภูมิภาคต่างๆนะครับก็มีกระบวนการของการที่จะตรวจคัดกรองผู้ป่วยนะครับที่มี เอ ที เค positive อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการที่จะดูแลพี่น้องนะครับที่ยังไม่สามารถเข้าสู่ระบบบริการสุขภาพนะครับและท่านวิตกกังวลนะครับสามารถเดินทางไปที่โรงพยาบาล รอบๆกรุงเทพนะครับปริมณฑลและก็โรงพยาบาลที่ได้กล่าวถึงนะครับ เราได้มีการพัฒนาแล้วก็เพิ่มศักยภาพนะครับในการที่จะดูแลท่าน เมื่อท่านมี เอ ที เค positive เจอนะครับท่านก็ไปเจออีกครับคือไปเจอเจ้าหน้าที่ของเราครับที่โรงพยาบาลนะครับที่รอบๆนะครับที่ได้กล่าวถึงนะครับเจอแล้วทำอย่างไรครับเจอแล้วเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการประเมินท่านนะครับ นะฮะว่าส่วนใหญ่ที่เจอนะครับก็จะเป็นที่เรียนนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับมี ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อยมากเมื่อประเมินแล้วนะครับแจกอะไรครับอันดับแรกนะครับเราก็จะแจกในเรื่องของ ความรู้นะครับการดูแล ตนเองนะครับนะการดูแลตนเองในการที่จะ ดูแลอย่างไรนะครับแล้วก็ประเมินตนเองอย่างไรนะครับแจกอะไรอีกครับแจกยาเท่าที่ ประเมินว่าท่านจะต้องรับประทานยาอะไรนะครับ แจกเบอร์โทรศัพท์นะครับเพื่อที่ให้ท่านรู้ว่าถ้าเกิดท่านมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าท่านมีสิ่งใดนะครับและ สามารถโทรติดต่อไปที่โรงพยาบาลเหล่านั้นได้นะครับ จบจบอย่างไรครับจบโดยที่ท่านได้เข้าสู่ระบบบริการสุขภาพท่านคือหนึ่งในผู้ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับระบบบริการสุขภาพจะดูแลท่าน ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับก็จะมีนะครับเจ้าหน้าที่โทรไปประเมินท่านอีกนะครับนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้มีการเพิ่มศักยภาพนะครับเพื่อที่จะช่วยกันดูแลพี่น้องนะครับที่ มีความวิตกกังวลนะครับเกรงว่าเมื่อมีผล เอ ที เค positive แล้วและไม่สามารถที่จะติดต่อได้หรือว่าใช้ระยะเวลาไม่สามารถ ใช้เวลาเวลานานนะครับ เราจะไปที่ไหนครับพอไปที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยครับเราก็จะไปสู่ที่ เอ อาร์ ไอ Clinic นะครับซึ่งแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยได้จัดระบบตรงนี้คอยดูแลท่านอยู่แล้วนะครับแต่ระหว่างที่ท่านเดินทางนะครับต้องกราบเรียนนะครับขอให้ท่านเดินทางนะครับโดยดูแลตนเองนะครับตาม เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยืนยันนะครับตอนนี้เนี่ย โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับที่อยู่ปริมณฑลนะครับและก็ใกล้เคียงนะฮะที่ท่านปลัดได้ เรียนทุกท่านให้ทราบแล้วนะครับมีความพร้อมนะครับที่จะดูแลท่านนะครับเมื่อท่านเดินทางไปถึงโดยไปที่ เอ อาร์ ไอ คลินิกนะครับแล้วก็จะดำเนินการเข้าเข้าสู่กระบวนการเจอ แจก จบท่านก็คือบุคคลหนึ่งที่อยู่ในระบบบริการสุขภาพที่ได้รับการดูแลจากเราครับขอบคุณครับ
ก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็อยากจะ ได้บรรเทาความเดือดร้อนนะครับและอยากจะให้ความมั่นใจว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมนะครับในเรื่องการให้บริการแบบเจอแจกจบเนี่ยนะครับนะที่ โรงพยาบาลของสำนักงานปลัดกระทรวงที่อยู่รอบกรุงเทพมหานครนะครับนะครับ เรื่องยานี้ได้แน่นอนครับนะเพราะเราเตรียมเรื่องยาไว้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรนะครับเรื่องของฟาวิพิราเวียนะครับหรือยา รักษาตามอาการอื่นๆนะครับถ้าท่านไปที่ โรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงซึ่งตามอินโฟกราฟิกเนี่ยนะครับก็จะสามารถได้รับยาและข้อแนะนำนะครับเชื่อมระบบบริการ ท่านก็จะได้มีความมั่นใจว่านะครับท่านได้รับการดูแลแล้วนะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าเป็นเรื่องข้ามเขตนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขและทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพและระบบอื่นๆนะครับได้พูดคุยกันแล้วนะครับว่าทุกคนนะสามารถเข้าไป รักษานะครับดูแลนะครับในระบบผู้ป่วยนอกได้ใน นะในทุกจังหวัดที่เราได้กล่าวถึงนะครับหรือจังหวัดอื่นๆก็ได้นะครับแต่ว่าจังหวัดเหล่านี้ก็จะอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครท่านสามารถเดินทางได้ภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับทาง ทางรัฐบาลนะโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพก็ดีหรือระบบประกันอื่นๆก็ดีนะครับก็ได้ดูแลรักษา เรื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะนั้นก็อยากให้ท่านสบายใจแล้วก็พยายามนะครับ ที่จะ ทางโรงพยาบาลก็มี call center นะครับซึ่งจะได้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวในอินโฟกราฟิกของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะครับก็อยากให้ท่านได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงนะครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งสองท่านครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตและรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรครับขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ ครับแล้วก็เช่นเดิมครับในช่วงท้ายรายการนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นมีความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ และผู้ที่อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด นั่นเองก็คือสตรีมีครรภ์และผู้ที่มีโรคเรื้อรังทั้ง เจ็ด กลุ่มโรคครับ ดังนั้นขณะนี้เองเนี่ยในตัวของผู้สูงอายุเองได้รับเข็มกระตุ้นยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มที่สาม หรือท่านได้รับวัคซีนเข็มที่สองเกินยังไม่เอ่อยังเกิน สาม เดือนไปแล้วนะครับ ก็สามารถเข้ารับเข็มที่สามได้เลยนะครับ ขอให้รีบเอ่อเร่งนะครับในการรับการฉีดวัคซีนครับก่อนเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ เพราะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์คงจะมีการพบปะสังสรรค์ในกลุ่มญาติพี่น้องกันมากขึ้นเหมือนกับที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขขอความร่วมมือของพี่น้องประชาชนครับ ยังคงปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่และรับเชื้อครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในขณะนี้ครับ ยังมีความสำคัญในเรื่องของ Universal Prevention นั่นก็คือเรื่องของการงดไปสถานที่เสี่ยงในที่แออัดระบบระบายอากาศไม่ดี เพราะมีตัวอย่างแล้วครับว่ามีการติดเชื้อกันในที่ที่มีอากาศปิดนะครับ และที่สำคัญครับ การรับประทานอาหารนะครับ ร่วมกันการดื่มสุราร่วมกันในร้านอาหารหรือในที่ต่างๆนะครับ แล้วมีการถอดหน้ากาก อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับว่ามีการติดเชื้อกันมากในช่วงที่เราถอดหน้ากากและล้อมวงทานอาหารกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ การทำงานที่บ้านก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าสามารถ work from home ได้ งดการเดินทางข้ามจังหวัดและไปต่างประเทศ แนะนำให้เดินทางเฉพาะที่มีความจำเป็นครับ และที่สำคัญปฏิบัติตามมาตรการ วี ยู ซี เอ ครับ VUCA V ก็คือเร่งฉีดวัคซีนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็มที่สาม U ก็คือป้องกันตัวเองอย่างครอบจักรวาลอย่างที่ได้พูดไปนะครับ และ C ก็คือสถานประกอบการทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นตลาดร้านอาหารเป็นต้นนะครับ เร่งปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ A ครับ เมื่อท่านพบว่าตัวเองมีความเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง หรือท่านพบว่าตัวเองมีอาการที่สงสัยว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ให้ตรวจตัวเองโดยใช้ Antigen Test Kit เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าเราไม่ได้นำเชื้อไปแพร่สู่คนอื่นนะครับ และในช่วงท้ายนี้สรุปอีกทีนะครับกับคำถามที่ถามเข้ามาเยอะครับว่าระบบเจอแจกจบนั้นเมื่อไปพบแพทย์นะครับในกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยสบายดีเนี่ยนะครับ ไปเจอแพทย์แล้วแพทย์เขาจะวินิจฉัยอย่างไรและให้ยาอย่างไร บางคนถามว่าให้ยาครบสามตัวเลยเหรอก็คือฟาวิพิลาเวียฟ้าทลายโจรแล้วก็ยาที่รักษาตามอาการครับคำตอบก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าอยู่ในกลุ่มสีเขียวอาการปกติดีหรือไม่มีอาการนะครับเราจะไม่ให้ยาฟาวิพิลาเวียครับแต่ว่าอาจจะให้ยาฟ้าทลายโจรตามความเหมาะสมเราจะไม่มีการให้ยาสองตัวนี้ร่วมกันนะครับก็คือฟาวิพิลาเวียกับยาฟ้าทลายโจรเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับส่วนยารักษาตามอาการนั้นก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ที่จะให้ครับตามความเหมาะสมครับ และในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณล่ามภาษามือครับจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากจังหวัดนนทบุรีสำหรับการสื่อสารเพื่อผู้บกพร่องทางการได้ยิน วันนี้ผมนายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราครับรองอธิบดีกรมอนามัยและโฆษกกรมอนามัยขอลาพี่น้องประชาชนเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ครับสวัสดีครับ